สวัสดีตอนเช้าค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ช่องแสงดาว Story นะคะ วันนี้นะคะมาเจอกันเช้าๆเลยนะคะหกโมงครึ่งนะคะ ดูท้องฟ้าที่ภูเก็ตนะคะ ตั้งเขามาแล้วนะคะ แม่แม่ตั้งเขามาแล้วมืดตื้อๆเลยนะคะ ฝนจะมาแล้วนะคะ วันนี้มาหายายแสงดาวแต่เช้าเลยนะคะ ดูฝนตกนะคะ มาดูว่านอนได้ไหมนะคะ ยายก็นอนได้อยู่นะคะแต่นอนฝั่งนี้เอานะคะ แฉะไปหมดเลยนะคะ ก็จะพายายไปนะคะ แล้วพวกเราก็จะเก็บขยะนะคะ ยายแสงดาวสวัสดีตอนเช้าค่ะ ฝนจะมาแล้ว ยายแสงดาวติด speed เลยเร็วๆ ไปกินต้นสับปะรดนะคะ ยายแสงดาวไปแล้วนะคะ ไปกินต้นสับปะรดนะคะ ต้องรีบไปนะคะ ฝนจะตกนะคะ พามาดูยายแสงดาวกินหญ้านะคะ เข้ามาแล้วก็มากินหญ้านะคะ นี่ก็เป็นหญ้าที่พ่อขวัญต้องไปตัดนะคะ ให้ยายได้กินนะคะ อร่อยเลยนะคะ ที่ภูเก็ตนะคะ ตอนนี้ฝนจะมาแล้วนะคะ ตกปล่อยๆมาแล้ว คุณยายเรากินเก่งมากๆเลยนะคะ ต้องสลัดดินออกก่อนด้วยนะคะ ถึงจะกินได้ อ้ำคำใหญ่เลยนะคะ ถ้าหญ้าติดดินเราก็จะไม่กินนะคะ ต้องสลัดเศษดินออกก่อนนะคะ อ้ำคำใหญ่อีกแล้ว เต็มปากเต็มคำเลยนะคะ อร่อยแต่เช้าเลย ดูหยิบมานะคะ ก็จะสลัดสลัด นี่หนึ่งที สลัดอีกหนึ่งที อำเข้าปาก กินต่อไม่รอแล้วนะ กินต่อเรื่อยๆเลยนะคะ หยิบรัวๆเลยนะคะ ดูมีความหยิบมาเป็นกำหนึ่งนะคะ สลัดหนึ่งที สองที สามที สี่ทีค่ะ เคี้ยวยังไม่หมด สลัดอีกห้าที อืม เคี้ยวยังไม่หมดเลยนะคะ ยัดต่อนะคะ คว้าอีกนะคะ สลัดต่อนะคะ กินวนไปนะคะ คุณยายเราอร่อยเลยนะคะ คุณยายเรากินเก่งมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ เข้ามาติดตามชมยายแสงดาวนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ